มาเฮ็ดอันนั้นน่ะแม่ ถามเจ้า ใส่ดู
เอ๊ะคุณยายแดงมาเบิ่งแบ้วันนี้ อ้า น่ารักจังเลย
มาแล้วบ่ค่อยที่ใส่หยัง
ว่าไปสั่งลูกว่าไปสั่ง เออ
เฮ้ยบ่ได้บอกบ่ได้บอกมา
เอ อ อาหารกำลังมาค่ะอาหารกำลังมาค่ะ น่ารักจังเลย เอออีแม่ อีแม่ โอ้แม่กำลังมาค่ะแม่กำลังมา แม่กำลังมา ดูตัวนี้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  โอ้น่ารักจังเลย อันนี้ลูกแฝดบ่เอ่ย โอ้ได้ลูกแฝด โอ้ยมันก็ได้กำไรแล้วอันนี้ออกมามันเป็นลูกแฝด อันนี้หู้เนาะอันนี้เนาะแม่นี่กับลูกนี่บ่ฮู้เนาะ โอ้ยเพิ่นผู้นี้ฮ้องเก่งแท้วะ
ไม่มาแต่ เจ้าเกลืออะไรเพิ่นสิว่าเพิ่นสิถาม
โอ้ยแม่แม่อยู่แม่บ่ขานแม่แม่อยู่
อย่าฟ้าว
ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ ใจเย็นนะคะ พ่อกำลังมาพ่อกำลังมาอย่าฮ้องกับแม่หลายแม่บ่มาเด้อมื้อนี้ค่ะ พ่อพ่อกำลังจะมาเกลืออยู่ อีพ่ออีแม่อีพ่ออีแม่อยู่ตัวอื่นบ่ได้ฮ้องนี่มีแต่เพิ่นผู้เดียวได้ฮ้องนะ อืม อืม
บ่ได้กวาดแล้วก็กวาด
อันนี้อันอันนี้มันได้จักเดือนจักปีแล้วตัวนี้น้อยอันนี้นี่
มันสองเดือนแล้วตัวนี้
อืม
เพราะก็คือสั่ง มันได้กวาดได้หยังเลย
เป็นตาซังขนาดเลย โอ้ยบายได้อยู่บ่วะ บายได้อยู่บ่วะ อีหล่ะอีหล่ะ อีหล่ะอีหล่ะอีหล่ะ อีหล่ะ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 
มาเฮ็ดได้แหม
เด้อีโพเพิ่นมาแล้ว เออคิดอันนี้บ่
เฮ็ดทางดีๆต้นกระชาก ดีเฮ็ดทาง
แย่งกันกินอาหาร หญ้าบ่ได้ให้มันกินบ่หญ้า
กิน
หญ้าก็กิน
กิน
เออ อันนี้อาหารเสริมมัน
เออ
เอาอาหารหมูบ่เป็นเสริมนี่
อาหารโคขุน
โคขุน โอ้ เอามาเอามาเอะ อะไรอะไรคะ อะไรคะ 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 อะไร กำลังกวาดขี้แบ้อยู่
ไม่กว่าแค่
ขี้ขายได้บ่
ขายสอบละสามสิบ
สอบละสิบบาท
ครับ
บ้าเป็นบานปาเนาะผักเลยหวานนาเนี่ย
มันใช้ได้นานมันบ่จืดเลย
โอ้ซื้อเอานี้แล้วไปใส่นา มันแข็งดีเนาะอ้ายเนาะ มีลายบ่ของเจ้านี่
กับเวลาแล้วมันละ
โอ้คักเลยก็เห็นแล้วหมอง ซื้อปุ๋ยบาทนี่พอสิบ่ซื้อปุ๋ยเคมี บ่ซื้อเอาของแบ่จ้ะ มันก็หวานง่ายเนาะอันนี้เนาะ
เออ
มันปานปุ๋ยเม็ดแข็งหยัง
มันได้นาน
เข้าไปใส่ได้เนาะ
ได้ได้
โอ้มาเอาเลย
ได้ พวกต้นไม้
ผักขนาดเลย
มันบ่จืดเร็ว
ผักหมักเม็ดมัน มันหวานง่าย ขายได้ได้ยามขายนี่อ้าย
ขายขายเที่ยว
ทางโซเชียล
ขายแค่นั้น ต่อกันตามเขามา
โอ้ ขึ้นตาสั่งบ่
เราจะแพะที่ขายจังหวัด ไม่งามก่อน
โอ้ เอาความงาม
ที่เป็นราคาหนึ่ง
บ่
แพะตกลูกแพะตกอย่างมันจะราคาหนึ่งเป็นกิโล
บ่ แพะสวยงามนี่มันราคาหนึ่ง
เป็นราคาหนึ่ง
โอ้ สวยงาม มีราคาแพงขึ้นอีก
แพะลักษณะคล้ายๆกับ กับงัวพันนี่แหละ
บ่
อย่างงัวกี้ก็ตั้งห้ากี้ก็ตั้ง
โอ้
จับเกตเราซื้อมากันมาเป็น ไม่ว่า เจ้าละเอาเบิดนะ
โอ้ อันนี้ตัวแม่ตัวนี้ตัวนี่
พ่อพันธุ์เลยเนี่ย
พ่อพันธุ์บ่อันนี้
พ่อพันธุ์ก็หากับ ผสมเป็นนี้
พ่อพันธุ์อยู่นี่เดียวกันเลยบ่
คือ สร้างเองคือผมเองนะ
โอ้
เออไม่เพาะไม่เพาะไปเลยเป็นพ่อพันธุ์ที่พ่อ
คอกหนึ่งแม่พันธุ์จักโตพ่อพันธุ์จักโตอยู่นำกัน
คือแล้วแต่ตอนคือว่า สี่โตสามโตสี่โต
แต่ต้องมีหนึ่งตัว
คือ
อย่างน้อยหรือว่าจั่งใด
อันดับแรกนี่ คือแพะที่เขาผสมแล้ว ที่จะคลอด
อ๋อ
ช่วงราคามันแพง
บ่
เออ ไอช่วง มามามันคือโควิดนะ
อืม
อืมมาที่นี่ก็ ตอนตอนซื้อมันใหม่ฮะ ทอดเรื่องเรื่องอีกจากยี่สิบเจ็ดทอด ราคามันสิตกพันห้า
อืม ตัวน้อยๆนั่นนี่นี่ อันที่เอาออกตลาดสู่ตลาดหาตัวใหญ่ๆแนวนั้นบ่
คือแบบนี้ผมก็ยังเก็บไปพัน
โอ
คือแบ้บนี้อาจจะผอมเลยจะเปลี่ยนเป็นเป็นท้องตลาด
บ่ ข้าวน้อย ขนาดนี้นี่ขายตัวเนี่ยนี่นี่ ตัวตัวแดงๆอันนี้นี่
ตัวนี้มันอยู่ประมาณ
ตัวแดงๆนี่นี่
สอง พันห้าพันแล้วตกลงกัน
โอ้ นี่ขาย
แต่นี่ช่วงราคาที่ถูกนะนี่
บ่
ในณช่วงโอกาสนี้นะ
บ่ มันถูกอันนี้เนาะ
เออมันคือประเทศเรา
อันนี้ อันนี้ถ้าเขาใส่นี่เขาซื้อไปเลี้ยงแม่นบ่นี่นี่หาหรือว่าซื้อไปเป็นอาหาร
คือ คือเขาจะ รู้ส่งส่งออกนอกประเทศนะ
บ่ส่งออกนอกประเทศ
ถ้าถ้า มักสีสันมากเขาก็เรียกเป็นพ่อพันธุ์นะ
อ๋อ
คือมันเป็นที่ว่าที่พันธุ์เป็นเพศ
แม่นแม่นแม่น
เพราะมันจะได้เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ได้เปลี่ยนพ่อพันธุ์เรื่อย
เปลี่ยนแล้วพ่อพันธุ์ไปเรื่อยๆผสมพ่อผสมลูกบ่ได้มันสิ
ๆอ๋อ
มันสิแค่แก่
มันสิน้อยลงแค่แกน
น้อยลง
ต้องไปเอาสายพันธุ์อื่นมา
ทางที่ดีถ้ามี หมู่กันหลายๆเขาก็เปลี่ยนกันเอาให้เขาผสม
สลับเปลี่ยนกันเนาะ
มาผสมเขาผสมเขาผสมเขาเนี่ยแลกเปลี่ยนกัน
โตกันการอันนี้นี่มันมันสิผสมได้แล้วบ่ซ้ำนี่นี่
ตังเลย
บ่จักเดือนอันนี้
แค่เพิ่งสองเดือนก็
อ่ะสองเดือนคือใหญ่แท้
สามสามเดือน
อ่ะสามเดือนเติบซะงามแท้ตัวนี้
บุญ
สามเดือนซ้ำนี่ติ อันนี้อายุจักมันจัง ผสมได้
ได้บ่
จ้ะ
คือจะเริ่มผมอายุตั้งห้าเดือนขึ้นไปให้
โอ้ตัวนี้ไหม อีกเดือน ห้าเดือน ผสมได้
เดือนเริ่มผม ถ้าบางคนก็อีกแปดเดือน ตูก็ให้มันก็ลูกเต้ากับสมบูรณ์ การให้นมมันก็ดี
อืม แพะนี่มันคือออกลูกแฝดดีแท้ซะ ตัวนี้แม่นลูกแฝดอยู่บ่นี่
แม่น ไอ้นี่ได้ประมาณ สองเดือนเลยนะ
คือจะสองเดือนแล้ว อ๋อได้ลูกแฝดมันก็กำไรงามๆแล้ว
เพราะว่า
แพะนี่
แรกนะ ลูกแรกมันจะเป็นลูกเดี่ยว
เป็นลูกเดียวถ้าลูกคลอดครั้งที่สองเป็นลูก
ลูก ภาคที่สองจะเป็นแฝดอ่านเลย
เป็นนั่นนะลูกตัวเลยบ่
ลูก ตัว
โอ้เป็นนั่นแพะนี่เนาะ มันก็น่าเลี้ยงอยู่บัดนี้
คือ ปีหนึ่งมันลูกสองสองครั้งนะ
สองครั้ง
เออ
ก็ได้สี่ตัว
เออ
โอ้อันนี้งามแท้นี่ ขายประมาณตัวเท่าไหร่อันนี้คะ
ไหน
ตัวแดงนะ ตัวแดงๆนะนะ
ถ้าลักษณะเมียก็อยากแพงกว่าตัวผู้
น้อยๆนะ บอก
ถ้าถ้ามันเล็กนะ เรา
อืม
จะคัดให้เป็นแม่พันธุ์อีกนะ เกือบสองพัน
อันน่ะบอก
เออครับไม่ไปหรอกนะ
บอก
เขาเสียเวลา
มันมันคักไว้มันตัวนะ <laughs> ถ้าไปอันนี้ติดต่ออ้ายตัวนี้
ได้ครับทางโซเชียลทางอะไรก็ดูได้ แต่ที่ผมยังไม่มีแพะให้เขา ว่าผมจะคัดเอาแม่พันธุ์
อ๋อช่วงนี้ยังไม่ขายขายไว้เป็นแม่พันธุ์
อืม จะถอดจะ ทอดแต่ตัวผู้
จ้ะ แต่เป็นอาชีพที่อันมีรายได้เติบเนาะ อย่างหลายๆนี่เนาะ อาชีพ หญ้ามันก็กิน
กินหมดทุกสารพัดเลย
โอ้กิน
ใบไม้ในป่าจะกิน
มานี่อันอ้ายลงตอนไหนนี่
มันเลยกระปล่อยลงเลย
โอ้ นี่เป็นพื้นคอกแพะ
ลงไป
ขี้แพะ ขี้แพะขายก็สามสิบบาทโอ้น่าสนใจ เอาไปใส่หน้าคือสิงาม
อยากรู้อะไร เอออธิบาย
จ้าจ้าจ้า
เรื่องโลกเรื่องเรื่องอย่างเลย
นี่เป็นคอกแพะ
ลงไปลงไป
จะยกพื้น ตอนนี้แพะกำลังสิลงมาแล้วบัดนี้ <laughs> เพิ่นสิลงกินหญ้าแล้วเพิ่งย่างกินหญ้าแล้วบัดนี้ ลงมาค่ะ ลงมาค่ะ ลงมาแล้ว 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 ลงมาแล้วโอ้ ลงมาแล้ว ลงมาแล้วแล้ว ลงมาแล้ว สุดหล่อสุดสวย
ไปไปไป
ถึงขั้นตอนการปล่อยแพะแล้วนะบาด โอ้ เป็นสนาม ประมาณหนึ่งไร่เนาะนี่เนาะ สนามที่แพะนี่
ลักษณะที่เลี้ยงแบบนี้ เลี้ยงเลี้ยงกึ่ง กึ่งยืนโลงนะ
อืม มันก็แข็งแรงเนาะ
ครับ เออคำว่าว่ายืนโล่งนี่ เขาจะเลี้ยงแต่หัวอาหารบ่ให้แพะลงไปใส่เลย
โอ
อัน้นี้
อันนี้
ลง
กึ่งหญ้าแน่
นี่กึ่งกึ่งยืนโล่งปล่อย เลี้ยงแม่ ปล่อยแม่จังซี่นะ
ปล่อยทุ่งแน่เนาะ โอ้เพิ่นตามแม่เพิ่นพู้นลูกฟ้า เป็นตาขนาดเลย มื้อนี้คุณยายแดงพามาเบิ่งการเลี้ยงแพะ ใครสนใจก็มาติดต่อเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ อันนี้อยู่บ้านโคกสว่าง วนใช่ไหมไอ้วน อยู่ตำบลโคกสว่าง
ใจวัดพระเลย
ใกล้วัดโคสะปัญโย
เลย โมลงมาหน่อยนึง
โอ้เพิ่นกำลังกินหญ้าพู้ตอนนี้กำลังหญ้าเลี้ยงอาหารแหน่หญ้าแหน่โอ้สบายเลี้ยงแพะเป็นตาซังคักเลยเลี้ยงกันกินหญ้าปุ๊บปิ๊บปุ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปิ๊บถ้าผู้ใดสนใจเลี้ยงแพะสอบถามได้เลยเด้อกับวนอยู่ตำบลโคกสว่างป่าปากนครพนม
เพชรคันทิพล
มีเฟซ
คันทิพลแก้วสอนดี
คันชิตพงแก้วสอนดีเฟซของพี่วนเพิ่นถามทางก็ได้ หรือสอบถามทางคุณยายแดงเด้อคุณยายแดงก็สิถามต่ออีกคุณยายแดงมาอีกอันนี้ฮะ
ถึงรถสามสิบอยู่แล้ว
บ่เดี๋ยวก็ฮอดฮอดออกฝาแฝดแล้วนี่ฮะ
เริ่มผสมกันลูกสามมันจะผสมเลยบางครั้งสองเดือน
บ่เดือนผสมเทื่อหนึ่ง
เออ
ท้องจักเดือน
เข้าห้าเดือน
ท้องห้าเดือนออกมาอีก โอ้ ปีละสองครั้ง
สองครั้ง
โอ้น่าสนใจ ค่ะคุณยายแดง
แต่ โอกาสที่เขาเปิดประเทศลาวมันจะดีขึ้นดูดิ
อืม ถ้าเขาเปิดประเทศลาว
อ่าเพราะว่าส่งลาวส่ง
ราคามันสิขึ้นกว่านี้เนาะ
ราคาขึ้นกว่านี้
แล้วก็ส่งง่าย
สูงสุดบ้านเรากิโลละร้อยสามสิบสุด
ทำบ้านเนาะขายกิโลละ
เออแต่ว่าช่วง
ขายเบิดทั้งตัวทั้งกระดูกนี่แหละวะ
เออไปเลยทั้ง
อ๋
ไปเลย
อ กิโลละ
ร้อยสิบ
ทั้งตัวนึกว่าจะสำเร็จออกมาบ่แม่นเนาะ
เออ ที่นี่ที่โควิดมันโลละร้อยกว่า
อืม ธรรมดาทุกทุกอย่างวินนะแม้แต่แพะก็ยังได้ แต่เราก็อยู่ได้เพราะแพะกินหญ้า
แน่น
<laughs>
มีอาหารนิดๆหน่อยๆ
ใช่ใช่ใช่
ที่เขาล่าเลี้ยงสดทุ่งนะครับมีอาหารเสริมให้นะ
โอ้ อันนี้มีอาหารเสริม
อันนี้เขา ต้องการความอุดมสมบูรณ์ของมัน
ให้มันสวยงามพร้อมเนาะ
สวยงามเพราะ
ดูแลขนมันพร้อม
งานแพะโหดแพะหมายถึงว่าแพะอายุแก่อย่างนี้มันเป็นราคาอีกอย่างหนึ่ง
โอ้
มันหลายขั้นตอน
แต่ก็อยู่ได้เนาะ
ดูได้
เป็นรายได้อย่างหนึ่ง
แต่บ่ได้ร้อนปานใด
ค่ะเอาคุณพี่วนมาทางพี่ได้ปะนี่ สวัสดีค่ะ มาแวะก่อนจังสวัสดี
ครับ
<laughs> จนสิเมื่อแหละ คุณยายแดงสิได้มาแล้วเด้อบัดนี้ค่ะเด้อ ขอคลิปค่ะ ติดต่อพี่วันเดอร์ผู้ใดสนใจเลี้ยงแพะ
ผม
ค่ะ ดีค่ะ
พร้อมที่จะให้อัดทุกคนนะครับ
ค่ะ ปรึกษาได้
ได้
ค่ะ
บอกเก่งดอกพ่อปรึกษาอยู่ครับ
<laughs> พอปรึกษาได้
ครับ
เลี้ยงมาปีแล้ว
ปีที่สาม
เอ่อ ปีสามแล้ว ค่ะ ขอบคุณคุณพี่วันหลายเด้อ
ครับสวัสดีครับ